เมื่อตัวประกอบเก็บตัวร้ายพร้อมกับพระเอกของนิยายได้ เส้นทางชีวิตที่ควรจะต้องตายในสงครามจึงได้แปรเปลี่ยนไป แต่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนั้น ถ้าอยากรู้นะคะก็ต้องมาฟังรีวิวกับเราในวันนี้ค่ะ กับรายการภารกิจเคลียร์กองดองกับ mecryingcausemysonsocute สวัสดีค่ะทุกคนห่างหายไปนานนะกับรายการภารกิจเคลียร์กองดองของเรานะคะ ซึ่งเอาจริงๆแม้ในช่วงนี้เนี่ยก็แอบแอบรู้สึกนะคะว่าไม่ค่อยได้หยิบจับพีเรียดจีนยุทธภพเนี่ยออกมาอ่านสักเท่าไหร่เลย วันนี้เนี่ยก็คิดว่ามันเป็นฤกษ์งามยามดีไงแบบว่าฟ้ามีตาส่วนเป็นใจนะ ให้เราเนี่ยได้มีโอกาสค่ะทุกคนหยิบพีเรียดจีนขึ้นมาอ่าน แถมยังเป็นฝีมือคนไทยอีกด้วยนะ จึงเกินคุณนา และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะกับเรื่องราวในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าชีวิตครั้งใหม่ของตัวประกอบกับการเลี้ยงดูลูกเสือสองตัวจากคุณนักเขียนเมเบิลและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Yousima ค่ะ ซึ่งเรื่องราวอันเป็นจุดเริ่มต้นนะคะคือน่าสนใจมากเลยนะคะ เมื่อวันหนึ่งนะ ตัวประกอบที่มีนามว่าหนิงเหอนะคะ หรือก็คือนายเอกตัวจริงของเราเนี่ยแหละนะคะ ที่ต้องเรียกแบบนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าหนิงเหอเนี่ยเขาได้ค้นพบค่ะว่าโลกใบนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันคือนิยายเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งมีชื่อเรื่องด้วยนะว่าดอกเหมยใจกลางพยัคฆ์ค่ะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีนายเอกของเรื่องนะคะ ที่มีนามว่าป๋ายซิ่นเนี่ยได้เก็บลูกเสือตัวหนึ่งมานะคะ ซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือมารพยัคฆ์ที่ได้หลบหนีออกมาจากภพมารที่วุ่นวายนะคะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ โดยที่ลูกเสือตัวนั้นเนี่ยก็แน่นอนค่ะเป็นพระเอกของเรื่องดอกเหมยใจกลางพยัคฆ์เนี่ยแหละนะคะ มีนามว่าเยลเทียนค่ะ ในเนื้อเรื่องที่หนิงเหอได้รับรู้เนี่ยเขาจะได้รับรู้ว่าป่ายซิ่นเนี่ยจะไปเป็นดอกบัวขาวไปเป็นแสงสว่างให้กับเย่เทียนเป็นคนรักกันนะนายเอกพระเอกมันต้องคู่กันอยู่แล้วนะคะ โดยจะต้องมีตัวร้ายนะคะ ซึ่งตัวร้ายเนี่ยก็คือพี่ชายฝาแฝดที่พลัดพรากของเย่เทียนนั่นเอง โดยแฝดผู้พี่คนนี้เนี่ยมีนามว่าเย่หลางค่ะ อัตชีวประวัติเนี่ยก็เรียกได้ว่าสู้ชีวิตมาโดยลำพังตลอดนะคะ จนได้กลายเป็นราชามารน่ะทุกคน และเมื่อได้เห็นว่าป่ายซิ่นเนี่ยเขาดูแลเย่เทียนดีขนาดไหน รักเย่เทียนขนาดไหน เย่หลางเนี่ยก็รู้สึกว่าทำไมตัวเองเนี่ยไม่ได้รับความรักแบบนั้นบ้าง ทำไมคนที่ถูกเก็บได้ไม่ใช่ตัวเอง มันก็เกิดเป็นการแย่งชิงต่อสู้ในเอกของเรื่องขึ้นมานะคะ ระหว่างพี่น้องสองคนเนี้ยซึ่งแน่นอนว่าตอนจบมันก็ต้อง happy ending นะคะ ก็คือเย่เทียนเนี่ยก็เอาชนะเย่หลางที่เป็นตัวร้ายของเรื่องไปได้ค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าในส่วนนี้เนี่ยเป็นแค่ตอนจบแบบ happy ending ที่หนิงเหอได้รับรู้เท่านั้นนะคะ แต่ทุกคนแท้จริงแล้วเรื่องราวอันแสนหอมหวานตอนจบสุด happy ending นะคะ มันเป็นการหลอกลวงทั้งสิ้นค่ะ เรื่องราวหลังจากนั้นเหรอคะก็คือ ป่ายสิ้นดอกบัวขาวจอมปลอม สังหารเย่วเทียนพระเอกของเรื่องต่อหน้าต่อตาเย่วหลางที่เป็นทั้งตัวร้ายและพี่ชายของพระเอก โดยที่ป่ายสิ้นยังบอกอีกนะคะว่าตนเองเนี่ยตั้งใจหลอกลวงทั้งสองพี่น้องอย่างไรบ้าง และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เพื่อความเป็นใหญ่ในยุทธภพของตระกูลป่าย โดยที่มารพยัคฆ์ทั้งสองพี่น้องเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนนั้นหายใจรวยรินเลยนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยย่อมรู้สึกคับแค้นใจอยู่แล้วนะคะ แต่จะทำอะไรได้อะลมหายใจที่ใกล้จะหมดไป ก็ทำได้เพียงแค่ภาวนาค่ะว่าถ้าหากได้มีโอกาสน่ะจะขอกลับมาแก้แค้นป่ายสิ้นและคนตระกูลป่ายทั้งหมดค่ะ กลับมาที่ปัจจุบันนะคะ ความพิศวงเนี่ยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ เมื่อด้านหนึ่งนะคะ คือหนิงเหออย่างที่บอกว่าน้องได้รับรู้แล้วนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วตัวเองเป็นเพียงแค่ตัวประกอบคนหนึ่งที่จะต้องโดนลูกหลงจากสงครามระหว่างพระเอกกับตัวร้ายอ่ะเนาะและสุดท้ายก็ตายไปในที่สุดอ่ะนะ ก็น้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตตัวเองค่ะ ตั้งใจที่จะหนีไปตั้งต้นชีวิตใหม่ที่เมืองเลี่ยงหลงนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ความพิศวงก็ทำให้เย่วหลางและเย่วเทียนอดีตตัวร้ายและพระเอกนะคะ ที่ภาวนาว่าอยากจะมีโอกาสได้แก้แค้นตระกูลป่ายก็ได้มีชีวิตครั้งที่สองขึ้นมาจริงๆซะงั้นค่ะ และเมื่อโชคชะตาทำให้ทั้งสามคนได้มาพบกันนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าสถานการณ์ยามแรกพบสบตาเนี่ยก็ทำให้หนิงเหอของเราเนี่ยแอบคิดหนักอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่าน้องไม่ได้รู้นี่ว่าไปสิ้นทำอะไรกับทั้งสองคนไว้นะคะ ในตอนจบแบบ bad end น่ะนะคะ การที่ตัวเขาเนี่ยในตอนเนี้ยจะต้องมาเก็บมารพยัคฆ์ที่เป็นร่างลูกเสือทั้งสองตัวเนี่ยแล้วมาเลี้ยงดูเองอ่ะมันก็เลยออกจะเกินตัวไปซะหน่อยไงนะตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าจะต้องรอไปสิ้นมาเก็บดีนะ แต่ด้วยความที่อาจจะความสงสารที่มีต่อตัวร้ายหรือว่าความที่ไม่อยากให้พี่น้องผิดใจกันแล้วก่อให้เกิดสงครามในภายหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายเนี่ยแม่จะต้องอดมื้อกินมื้อหรือว่าต้องยอมยกอาหารให้กับเสือทั้งสองตัวนะคะ น้องก็ตัดสินใจที่จะ เลี้ยงดูทั้งสองตัวเอาไว้เองนะคะ แล้วก็ถึงอย่างนั้นเนี่ยถ้าในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าเย่เทียนกับปายซิ่นเขาจะต้องคู่กันจริงๆ น้องก็เต็มใจที่จะส่งตัวเย่เทียนให้กับปายซิ่น แต่สำหรับเย่หลางเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้ามีคนเข้าใจเขารักเขาเนี่ยเออเย่หลางอาจจะไม่กลายเป็นจอมมารผู้ชั่วร้ายก็ได้ไหม ดังนั้นเนี่ยน้องหนิงเหอก็เลยตัดสินใจนะคะ ว่าจะยอมอยู่ support เคียงข้างเย่หลางตัวร้ายนะคะ เผื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะดีขึ้นไม่ต้องก่อให้เกิดสงครามกันต่อไปนะคะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็อาจจะไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะว่ามารพยัคฆ์ทั้งสองคนเนี่ยเขาเคยถูกหักหลังจากมนุษย์มาก่อนนะคะ การจะเชื่อใจมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยย่อมเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆมะสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะทำให้เขาค้นพบว่าหนิงเหอนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กน้อยจิตใจดีเพียงใดนะคะ เจ้าเสือสองตัวเนี่ยได้เห็นความจิตใจงดงามของเขาได้เห็นความที่แบบบริสุทธิ์ใจของเขา ก็เลยตัดสินใจค่ะที่จะเอาน้ำลายป้ายไว้ก่อน ล้อเล่นก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่เคียงข้างหนิงเหอนะคะซึ่งที่กล่าวมาในตอนต้นนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวในส่วนที่แค่เริ่มเริ่มคร่าวๆเท่านั้นนะทุกคนเป็นจุดที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักนิสัยแล้วก็พื้นเพของตัวละครหลักอย่างหนิงเหอแล้วก็หม่านพยัคฆ์หมายเลขหนึ่งและสองนะคะต้องแพ็คกันมาแบบสามคนแบบนี้เลยนะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยตัวติดกันมากจริงๆค่ะทุกคนจนเกือบจะทำให้เราอ่ะเข้าใจผิดแล้วนะว่าอันนี้มัน สาม พี หรือเปล่า แต่ไม่ใช่นะคะความจริงแล้วเนี่ยมันก็แอบจะพอเดาๆได้นะว่าคนที่จะได้เป็นพระเอกเนี่ยตัวจริงของเรื่องนี้เนี่ยคือใครนะคะแต่ไม่ขอบอกได้ป่ะเพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนมาลองอ่านเองอ่ะทุกคนนะแบบว่าในสองคนนี้มีหนึ่งคนที่เป็นพระเอกตัวจริงใครคือพระเอกตัวจริงกอไก่หมายเลขหนึ่งขอไข่หมายเลขสอง นะคะเอาเป็นว่าก็มาลุ้นกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยมั่นใจนะว่าใครคือพระเอกแต่มันก็ไม่ได้สนุกน้อยลงเลยนะทุกคนเราดันชอบมากซะอีกด้วยนะเพราะว่าใน part แรกของเรื่องอ่ะมันเต็มไปด้วยมิตรภาพอ่ะทุกคนและความน่ารักของลูกเสือทั้งสองตัวยิ่งตอนที่แบบหนิงเหอได้เข้าสู่สำนักหุยหมิงนะคะแล้วก็เจ้าลูกเสือสองตัวเนี่ยเขาก็แอบแฝงตัวไปเรียนด้วยเหมือนกันแบบเนียนๆนะคิดว่านายเอกของเราไม่รู้ด้วยนะแต่จริงๆแล้วก็คือรู้ค่ะเพราะว่าเห็นจากนิมิตเนาะ part เนี้ยเป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆเลยนะคะเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นที่จะแบบให้บรรยากาศแบบยุทธภพมากขึ้นแล้วด้วยนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่หนิงเหอไปทำภารกิจอะค่ะทุกคนมันก็จะเริ่มมีเงื่อนงำเกี่ยวกับภพมารเข้ามานะคะโดยทั้งเย่วหลางแล้วก็เย่วเทียนเนี่ยก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวในการทวงคืนบัลลังก์แล้วก็เริ่มที่จะชำระแค้นฝั่งตระกูลป่ายแล้วด้วยนอกจากนี้นะคะณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหนิงเหอแล้วก็ว่าที่พระเอกของเรานะคะที่เริ่มต้นจะสนิทชิดเชื้อกันแล้วเริ่มจะใจเต้นตึกตักกันแล้วนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยมั่นใจสุดๆแล้วว่าใครคือพระเอกกันแน่นะคะและนอกจากนี้นะคะอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เป็นชนวนของเรื่องราวในหลายๆเรื่องเลยนะคะก็คือป่ายซินนั่นเองตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผันตัวละมาเป็นตัวร้ายแล้วนะคะเพราะว่าหลายๆเรื่องเลยนะที่หนิงเหอต้องพบเจอพยานอันตรายจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดอ่ะมันก็มีต้นสายปลายเหตุมาจากอดีตนายเอกดอกบัวขาวจอมปลอมคนนี้เนี่ยแหละซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องราวจะเป็นอย่างไรหนิงเหอจะรอดปลอดภัยไหมและสุดท้ายจะได้ครองรักกับเสือตัวไหนและเจ้าเสือสองตัวเนี่ยที่คิดจะทำการใหญ่เนี่ยจะทำสำเร็จหรือเปล่ามีเรื่องน่าปวดหัวอื่นๆอีกไหม นะคะเพราะก็ต้องพูดเลยนะว่าเส้นเรื่องเนี่ยมันพลิกแพลงไปหมดแล้วนะคะไม่เหลือเค้าเดิมแล้วบางเรื่องเนี่ยตัวละครอย่างเย่วเทียนเย่วหลางยังไม่ได้พัวพันในอดีตด้วยซ้ำแต่กลับกลายเป็นว่าชาตินี้ต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แถมตอนนี้ทั้งสองคนก็มีคนที่จะต้องคอยปกป้องอยู่แล้วอย่างหนิงเหอเนาะมันจะผ่านไปด้วยดีได้ไหมล่ะเนี่ยนะคะและอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่น่าสนใจและน่าติดตามเลยนะคะก็คือเหล่าตัวเอกพระเอกแล้วก็ตัวร้ายของเรื่องอะค่ะนะที่ได้ย้อนเวลากลับมาเนี่ยแล้วก็หนิงเหอที่เป็นเพียงแค่ตัวประกอบอะแล้วได้อย่างรู้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไรมีตัวแปรอะไรที่ทำให้โลกมันกลายเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันค่ะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสองคนทั้งสองคนไม่ใช่สิต้องทั้งสามคนจะได้เผยความลับของตัวเองให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ไหมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันนะที่เรารู้สึกว่าทุกคนน่าจะอยากรู้นะคะก็ต้องมาติดตามนะคะทุกคนห้ามพลาดเลยค่ะกับเรื่องชีวิตครั้งใหม่ของตัวประกอบกับการเลี้ยงดูลูกเสือสองตัวนะคะมีทั้งหมดสองเล่มจบจากคุณเมเบิลนะคะและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Yousima ค่ะซึ่งอย่างที่เราบอกเลยนะคะทุกคนว่าเราค่อนข้างที่จะชอบเรื่องนี้นะแล้วก็ ปิ่ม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 หัวใจอ่ะตอนที่อ่านจบอ่ะเออคือแบบมันรู้สึกดีมากๆเลยนะคะแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าพีเรียดจีนเรื่องนี้เนี่ยเป็นฝีมือคนไทยที่ตรงจริตเราสุดๆไปเลยนะคะแม้ว่ามันจะเป็นแนวสุขนิยมอ่ะทุกคนแต่มันก็มีเรื่องราวให้ตื่นเต้นให้ลุ้นอยู่เป็นระยะระยะแถมยังมี part น่ารักน่ารักของคู่พี่น้องมาให้เราได้อ่านได้เอ็นดูกันตลอดเรื่องอีกด้วยนะคะและต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นการค้นพบแนวใหม่ที่เราชอบเป็นแนวที่เราชอบค้นพบว่าเราชอบแนวเนี้ยอืมนะคะก็คือแนวที่นายเอกเลี้ยงพระเอก <laughs> นะเออนะเราอยากอ่านแนวนี้อีกเยอะๆเลยอ่ะทุกคนนะนอกจากนี้นะคะเรายังชอบความสัมพันธ์ของตัวละครหลายๆตัวที่มันแบบเป็น feeling แบบครอบครัวทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันอ่านแล้วมันคืออบอุ่นหัวใจสุดๆไปเลยอ่ะนะโอ้แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวละครที่เราแบบสนใจนะคะก็คือหลิวมู่เหยียนอันนี้เป็นตัวละครที่โผล่มาครึ่งหลังของเรื่องนะคะแต่เราดันรู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะชอบเขามากที่สุดในเรื่องเลยนะมันคือตัวร้ายอ่ะทุกคนตัวร้ายที่เก่งกาจมากๆแต่อยู่ในคราบของคนขี้เกียจ นะแถมยังแบบเอาไปเอามาแล้วเราก็แอบชิปฮีกับหลายๆคนอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะตัวหนิงเหอเองหรือแม้กระทั่ง มารพยัคฆ์คนใดคนหนึ่งนะคะอันนี้คือน่าคิดสุบๆเลยนะทุกคนเพราะว่าหลังจากที่ได้อ่านตอนพิเศษจบแล้วอ่ะมันก็แอบจะมีแบบเฮ้ยชิปได้อะไรอย่างนี้นะคะนอกจากนี้นะเรื่องสำนวนของเขาเรียกได้ว่าอ่านเพลินอ่านง่ายสุดๆแล้วคืออ่าน อ่านแล้วแบบชอบมากทุกคนมันรู้สึกว่ามันลื่นไหลมากนะคะเนาะก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะเชื่อว่าหลายๆคนที่แบบยังไม่เคยอ่านพีเรียดจีนอะถ้าได้อ่านเรื่องนี้เนี่ยอาจจะชอบนะอาจจะได้เปิดประสบการณ์กันเลยทีเดียวนะคะนะมาติดตามกันได้ค่ะมีสองเล่มจบเท่านั้นนะคะซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อฉบับรูปเล่มได้ที่เว็บไซต์ของสำนักพิมพ์ Yousima เลยนะแต่ถ้าใครชอบแบบ อีบุ๊กแน่นอนว่า Yousima เขาก็ไม่พลาดที่จะจัดให้นะคะก็ไปติดตามกันได้ค่ะ Proudly to present สุดๆเลยและสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งครั้งละที่เราได้มาแชร์นิยายกับทุกคนนะคะก็เป็นพีเรียดจีนพีเรียดใจนะที่ เออเป็นของฝีมือคนไทยที่เรายกขึ้นหิ้งอันนี้เราพูดตรงๆนะชอบมากนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบเรื่องนี้เหมือนกันกับเรานะคะและที่สำคัญเนี่ยชอบรีวิวจากเราด้วยค่ะถ้าใครอ่านเรื่องนี้แล้วเนี่ยจริงๆมาเมาท์กันได้นะคะทุกคนยินดีมากๆเลยนะแต่วันนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะส่วนครั้งหน้าจะมาเป็นเรื่องไหนแนวไหนนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ